แล้วก็มาเด้อ
เก็บดอกแค ดูพระอาทิตย์ด้วย กำลังขึ้น สวยธรรมชาติต่างจังหวัดค่ะ ธรรมชาติต่างจังหวัด มาเก็บดอกแคกับคุณย่า มาเก็บดอกแคกับคุณย่า หลายหลาย วันนี้คุณย่ามาต่างจังหวัดนะคะ ป้าดหล่นลงมาจากต้นก็มี เบิ่งเด้อ เบิ่งต้นเด้อ คุณย่าใส่เบิ่งต้นมัน โอ้ย ร่วงเลย ร่วงลงมาเรื่อยๆเลย ชอบชอบ <laughs> หลายคักหลายคักดอกแค่
บ่หวาดบ่ไหวดอกที่บ้านหลังตัวนี้
หลายคักหลายคัก <laughs> วันนี้มาดูธรรมชาติ ร่วงลงมาเรื่อยๆ คุณย่าอยากเห็นตอนร่วงจังเลย อุ้ยหนุนร่วงลงมาเรื่อยๆ <laughs> ธรรมชาติแห่งบ้านเฮา เยอะมาก เยอะมาก ก็จะร่วงลงมาเรื่อยๆนะคะ โอ้ย คืองามแต่ละหื้อธรรมชาติบ้านเฮาแม่คุณย่าชอบ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเนาะ โอ้ย แสงพระอาทิตย์ สวยสวย สวยงาม สวยงาม ดอกย้ายใหญ่เนาะ <laughs> มาเจอกับบรรยากาศธรรมชาติมากนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้คุณย่าพามาชมธรรมชาติค่ะ